กราบหนึ่งกราบสองนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำข้อมูล Mezard Mezard สักอย่างหนึ่งแต่ผมขอเรียก Mezard ก็แล้วกัน Mezard นั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มาจาก hyperspace เป้าหมายของมันก็คือการทำให้มนุษย์นั้นหายไปจากโลกใบนี้
เป้า
เปิดเรื่องมาที่ Waterfront City อยู่ดีๆตึกก็ระเบิดแล้วก็กลายเป็นทรายทำให้ทั้งเมืองเนี่ยชิบหายหมดแล้ว หน่วย เอ็ก ไอ จี ก็เลยต้องส่งหน่วย Lightning ไปตรวจสอบ
พร้อมกับหน่วยภาคพื้นดินกาด
หลังจากนั้นไม่นานก็มีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับแมงกะพรุนลอยอยู่บนฟ้าหน่วย
หน่วย
Lightning เลยไม่รีรอช้าที่จะทำการสอยให้ร่วง แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว บ้าเอ้ย ต้องขออนุญาตถอยทัพด่วนครับ ซึ่งกามูเนี่ยคิดแผนไปแล้วที่จะจัดการตัวของแมงกะพรุนยักษ์แมงกะพรุนปีศาจที่คอยใช้หนวดพันตัวเหยื่อโดยตัวตนของมันนั้นคล้ายกับคลื่น
เพื่อ โดย
แต่เป็นคลื่นพิเศษใส่ไข่วิธีจัดการก็คือใช้คลื่นสะท้อนโดยการให้พวกพ้องเนี่ยช่วยสร้าง
วิ โดย ซึ่งทุกคนก็ช่วยกันสร้างเสร็จอย่างว่องไว
ทำให้กามูได้เวลาแอคอาร์ตอาร์ตแอคเลยทำการเริ่มแผนปล่อยคลื่นสะท้อนอย่างที่สองยิงให้ร่วง
อย่าง
แต่หลังจากที่ยิงร่วงเนี่ยเปลี่ยนร่างเฉยเลย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ
ทำให้อุลตร้าแมนไกอาเนี่ยจะต้องมาจัดการแล้ว ตอนแรกก็เหมือนจะเสียเปรียบ แต่สุดท้ายก็เอาชนะไปอย่างง่ายดายด้วยโฟตอนเอสไพรโม Mezard อยู่ในโหมดหมู่สัตว์ประหลาด สถานที่กำเนิด เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Stellar System จุดอ่อนไฟ ความสามารถที่มีล่องหนว้าไม่มีอะไรโจมตีเข้า เพราะว่ามันเป็นคลื่นปล่อยแสงได้ถ้าถูกทำลายเปลี่ยนร่าง Mezard สามารถปล่อยลำแสงและใช้หนวดช็อตศัตรูไซโค
ปล่อย เม ไซ
Mezard บินได้ยิงลำแสงได้
ปล่อยมือยางยืดเพื่อช็อตศัตรู
สามารถควบคุมมนุษย์ได้ด้วยคลื่นความถี่พิเศษ แถมยังสามารถเผยแพร่ได้ที่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับเสียง ไซโค Mezard สองสามารถสร้าง wormhole
พร้อมกับ
กับลองสีทองที่เอาไว้รบกวนอิเล็กทรอนิกส์ สามารถใช้ความทรงจำของศัตรูเพื่อที่จะสร้างภาพหลอน แล้วก็บิดเบือนความทรงจำไปด้วย
ปล่อยไฟฟ้าได้
ควีน Mezard ปล่อยไฟฟ้าควบคุมคนได้ แล้วก็สามารถสร้างภาพหลอนที่แตะต้องได้ เอาง่ายๆว่าเหมือนร่างปลอมนั่นแหละครับ
เอา
เสียงของไซโค Mezard สองเป็นเสียงของเซรูกานอย แล้วนี่คือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับ Mezard แล้วถ้าใครรู้มากกว่านั้นเนี่ยก็มาแอคอาร์ตกันได้นะ บอกเลยว่าโดนแบนแน่นอน คุยว่าไปนั่น ส่วนวันนี้ตัวผมก็ต้องขออนุญาตไก่ปูแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ